คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะในวันนี้นั้นก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะเกี่ยวกับคีหิปฏิบัติของคฤหัสถ์นะคะก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะซึ่งก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณจันทิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ก็คราวที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องศีลไปรู้สึกจะ2 ครั้ง ศีลห้าเนี่ยแหละ
ค่ะ
เป็น หลักปฏิบัติของฆราวาสก็คือคีหิปฏิบัติคือในทางศาสนาพุทธเนี่ยคือถ้าประชาชนหรือว่าฆราวาสทั่วไปก็จะมีหลักของฆราวาสส่วนอีกหลักหนึ่งก็คือพวกที่จะไปนิพพานนี่ก็เรียกว่าไป โลกุตระของเรานี่สายโลกิยะ เมื่อในหลักนี้พุทธองค์ก็ได้แยกไว้ว่าคีหิปฏิบัติเนี่ยให้ถือศีลห้านะให้ไหว้ทิศทั้งหกเดี๋ยวจะมีให้ฟังไปเรื่อยๆคราวที่แล้วก็จบเรื่องศีลห้าไป ทีนี้มาวันนี้ก็จะพูดถึงสิงคาลกะสูตร ถ้าพูดอย่างนี้คนจะงงแต่บอกว่าทิศทั้งหกเนี่ยก็จะพอเข้าใจได้ใช่ไหม
ค่ะ
คือทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องบนเบื้องล่างอะไรต่างๆเนี่ยหกทิศ อาจารย์ว่าพระสูตรเนี่ยถ้าทำให้ดีหมายถึงว่าปฏิบัติจริงเนี่ย เรียกว่าโลกจะมีความสุขมากที่สุดเลยนะเอาเดี๋ยวลองฟังไปได้ สิงคาลกะสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่สร้างสังคมให้ดีงาม จริงๆเรื่องของเรื่องก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อสิงคารนี่แหละ เราไปไหว้พระอาทิตย์ตอนเช้าเนื้อตัวก็เปียกผู้เอาผมก็เปียกไปหมด อันนี้ผู้เจ้าเสด็จมาพอดีเลยก็ถามว่าไหว้อะไร ในสิงคาลกะนี้ก็บอกว่าไหว้พระอาทิตย์ตอนเช้า อ้าวทำไมอ่ะบอกก่อนพ่อตายแม่ตายก่อนนั้นบอกว่าให้ไปไหว้พระอาทิตย์ตอนเช้า แล้วผู้เจ้าก็ถามว่าไหว้ทำไมรู้ไหมก็ไม่รู้อีก ผู้เจ้าเลยก็บอกว่าอ๋อพระอาทิตย์พ่อแม่คงจะเปรียบเทียบเหมือนทิศตะวันออกอ่ะ หมายถึงว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนเช้าลูกเกิดมาว่าจะเจอพ่อแม่ก่อน ผู้เจ้าเลยก็ตรัสเรื่องทิศทั้งหกเนี่ย บรรยายให้ในสิงคารเนี่ยก็เลยกลายเป็นสิงคาลกะสูตร เป็นพระสูตรที่อาจารย์ว่า นำมาใช้ได้ในสังคมเราสังคมทั่วโลกนะเดี๋ยวลองฟังดูก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยอาจจะใช้เวลาสัก2 ครั้ง3 ครั้งก็แล้วแต่เนื้อหาพระสูตรก็แยกเป็น3ส่วน นะแต่วันนี้จะเอาส่วนสุดท้ายเลยเรื่องการไหว้ทิศทั้งหก ส่วนที่หนึ่งก็ละเว้นความชั่วอะไรทั้งหลายที่เป็นกิเลสเป็นอคติเป็นอบายมุขเนี่ยก็ให้ละเว้น ส่วนที่สองก็ พูดถึงเปิดโอกาสให้ตนเองได้รับสิ่งดีๆทั้งที่ประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์อย่างยิ่งรักษาดีๆไว้ประกอบไปด้วยเลือกคบมิตรเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดเยอะ แต่ที่น่าสนใจที่อยากจะอธิบายวันนี้คือ การปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลรอบข้างและสังคม ทำให้สังคมอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ธัญพรรอบข้างเรามีใคร ที่เมื่อกี้สิงคารกาไหว้พระอาทิตย์ก็คือไหว้อะไรพ่อแม่
พ่อแม่ค่ะ
ก็คือทิศตะวันออกใช่ไหม
ค่ะ
ทิศเหนือทิศตะวันออกก็แล้วแต่ ต่อมาทิศเบื้องขวาเมื่อเราโตขึ้นเราไปโรงเรียนเจอใครกันที่พร
เจอครูบาอาจารย์ค่ะ
ครูบาอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายก็เจอเพื่อนอีกเห็นไหม พวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลยต่อมาก็ พอทำงานแล้วก็แต่งงานก็มีสามีมีภรรยาเนี่ยทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องล่างก็พอกันที่อภรเป็นร้อยเอกพันตรีพันโทก็มีลูกน้องแล้ว ลูกน้องก็เป็นทิศเบื้องล่าง ต่อมาทิศเบื้องบนเนี่ยก็คือพระสงฆ์องค์เจ้า เราจะเห็นไหมว่าทั้ง6ทิศเนี่ยกันที่อภร เราพูดถึง6ทิศเนี่ยยังมีทิศไหนมั่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ มีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ครบเลยใช่ไหม
ครบค่ะ
ทีนี้สำคัญตรงไหนสำคัญตรงนี้ตรงที่พ่อแม่เนี่ยทิศพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่เนี่ยมีบุญคุณกับลูกลูกต้องทำอะไรกับพ่อแม่บ้างอย่าถามว่าพ่อแม่ทำพ่อแม่เนี่ยทำให้ลูกอยู่แล้วเลี้ยงดูปูเสือตั้งแต่เกิดมาทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้เงินให้ทองให้แต่งงานให้ โอ้เยอะแยะเลยบางทีพ่อแม่ส่งลูกไปจนกระทั่งลูก เป็นผู้เป็นคนเป็นอะไรต่ออะไรได้มานี่ก็พ่อแม่ พอไปโรงเรียนก็เจอครูบาอาจารย์สอนสั่งให้มีความรู้จากโง่จากไม่รู้หนังสือก็รู้หนังสือจากคิดเลขไม่เป็นก็คิดเลขเป็นจากไม่มีสัมมาคารวะเอาครูก็สอน พอไปโรงเรียนเจอครูแล้วก็ต้องเจอเพื่อน สำคัญไหมสำคัญทั้งนั้นเลยมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อเขาเพื่อนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พอต่อมาแต่งงานสามีภรรยาภรรยาทำอะไรกับสามีสามีทำอะไรกับภรรยา พอต่อมาเราเป็นเจ้านายก็มีลูกน้อง มีลูกน้องจะทำอะไรกับลูกน้องก็เลี้ยงดูปูเสือให้โอกาสเขาให้กำลังใจ มีเมตตากรุณาใช้พรหมวิหารกับเขา ทิศเบื้องบนพระสงฆ์องค์เจ้าท่านสั่งสอนอะไรก็จำไว้นำหลักมาปฏิบัติเราจะเห็นไหมว่าเนี่ยที่อาจารย์พูดย่อๆเนี่ยคือ6ทิศเนี่ย ถ้าสามารถทำได้เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเราค่อยๆพูดไปนะกันเทียก่อน
ค่ะ
อันนี้เอาทิศนี้ก่อนเลยพ่อแม่คือทิศตะวันออกเนี่ยทิศเบื้องหน้าเลย ลูกเกิดมาเนี่ยเอาแวะเนี่ย พ่อแม่ก่อนเลย ยกเว้นบางคนพ่อแม่เอาไปทิ้งขยะซะก็แล้วไปก็จบแต่หลักทั่วไปแล้วเนี่ยเราต้องเจอพ่อแม่ ในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ยเราเป็นบุตรเป็นธิดาเนี่ย ทำไงท่านเลี้ยงเรามานี่ในหลักการพระพุทธเจ้าท่านว่าไว้นะท่านเลี้ยงเรามาเราก็ต้องทำอะไรกันที่ยพร ก็ต้องเลี้ยงท่านต่อจริงป่ะ
ตอบแทนค่ะเลี้ยงท่านตอบจริงค่ะ
อย่างที่กันทิยาพรทำทุกวันนี้ใช่ไหม แม่ป่วยย่าป่วยยายป่วยอะไรเนี่ยก็ท่านเลี้ยงดูเรามาเราก็เลี้ยงดูท่านตอบเห็นหรือยัง
ค่ะ
ทำไมจึงต้องเลี้ยงท่านเพราะท่านเลี้ยงเราตั้งแต่เราเนี่ย พูดตรงๆนะถ้าพ่อแม่เอาไปทิ้งป่าทิ้งอะไรเราก็พูดไม่ได้กินไม่ได้ตายไหม
ตายค่ะ
ตายลูกเดียวเลยเพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงมาเนี่ยพระคุณมหาศาลเลยพระพุทธเจ้าจึงบอกพ่อแม่เนี่ยเป็นครูคนแรกของลูกเป็นพระอรหันต์ของลูกเป็นพระพรหมของลูกเนี่ยเป็นหมดละของดีๆเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเพราะเป็นผู้ให้ชีวิตและเลี้ยงดูชีวิตแล้วให้เราเดินได้ให้เราพูดได้ให้เรากินให้เราอยู่ให้เรามีความร่มเย็นเป็นสุขไม่เอาไปทิ้งสักกลางทางนี่เห็นไหมบุญคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงเรามา ตอนเล็กๆเราไม่สบายแม่ก็พาไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปคลินิกหายามาหมอคนไหนดีเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ก็ จะขายที่นาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ลูกฉันหายเจ็บหายปวดนี่ท่านเลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านต่อ พอพ่อแม่แก่แล้วก็เหมือนเราเด็กอ่ะเราก็ต้องเลี้ยงดูท่านนี่คือเรียกว่า ต่างตอบแทนกัน ต่อมา ประการที่สองก็บอกช่วยทำธุรกิจการงานของท่าน เอาละ เมื่อ เราโตแล้วพ่อแม่เริ่มแก่เริ่มอาวุโสแล้วเนี่ยหูตาฝ้าฟางเราก็ทำธุรกิจให้ท่าน ไปเบิกเงินไปซื้อของพาท่านไปหาหมอพาท่านไปหาคนนู้นคนนี้นี่เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องทดแทนพระคุณของท่านแหละ สามเขาบอกว่าลูกต้องดำรงวงศกุล เพราะอะไรเรามีนามสกุลเรามีเชื้อชาติดีเราก็ต้องดำรงไว้อย่าไปแหกคอกอย่าไปนอกคอกอย่าไปทำให้ชื่อเสียงพ่อแม่ที่ทำไว้เสียหายหมดเลยสังเกตไหมคนที่ทำเสียเสียให้หายเนี่ยพอนามสกุลดังเนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยอันนี้แหกคอกได้ยังไงเนี่ยเพราะสกุลนี้เขาไม่ทำเสื่อมไม่ทำเสียอันนี้มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มานั่นเราต้องดำรงวงศกุลท่านทำมาดีเราก็ต้องสานต่อ ประการต่อมาประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาทเห็นหรือยัง เราจะเห็นไหมว่าจากหนักเบาเบาเบามาเรื่อยเนี่ย พฤติกรรมประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาทก็คือพ่อแม่เขาสร้างฐานะสร้างชื่อเสียงไว้ดีเราต้องทำตัวให้เหมาะสมมันก็คล้อยกับดำรงวงศกุลเมื่อกี้นี้ ประการสุดท้ายเลยเนี่ยในฐานะที่เป็นบุตรธิดาเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยมีข้อเดียวใช่ไหมกัญญาพรคือพ่อแม่ตายไปแล้วเราค่อยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน เพราะฉะนั้นยามมีชีวิตอยู่สี่ข้อเนี่ยทำให้ดี บางคนไม่สนใจพ่อแม่เลยปล่อยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่าง อะไรก็แล้วแต่เอาไว้พ่อแม่ตายค่อยไปทำบุญทีเดียวแล้ว100 วันทีเดียวหรือไปเผาอย่างใหญ่โต ก็มีประโยชน์น้อยกันทิยาพรเชื่อไหมสี่ข้อแรกถ้าทำให้ดีแล้วข้อสุดท้ายนี่จิ๊บๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่บางคน1 2 3 4ไม่ทำ พอพ่อแม่ตายแล้วโอ้โหจัดงานใหญ่มีมหรสพ7 วัน 7 คืนเชิญแขก มีโอ้โหเยอะแยะใหญ่โตเนี่ย ประโยชน์น้อยแล้ว ประโยชน์มากคือท่านเลี้ยงเรามาเราก็ต้องเลี้ยงท่านต่อช่วยทำธุระให้กับท่านดำรงวงศกุลประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาทสุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเห็นหรือยังเราลำดับความสำคัญมาเมื่อล่วงลับแล้วค่อยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เป็นอย่างการที่ยาพรสำคัญไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญมากเลยนะอาจารย์บอกว่าแต่ละองค์แต่ละองค์ที่พูดเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ย ทีนี้ บิดามารดา ห้ามปรามป้องกันจากความชั่วคือไม่ไปหลงมัวเมาอบายมุขอบายแปลว่า ปากทางแห่งความเสื่อมนั่นแหละเราอย่าไปกินเหล้าเมายาบางคนพ่อแม่เนี่ยทำไม่ดีไปหาเงินหาทองลูกพาไป ลงยาบงยาบ้าไปเล่นการพนันไปแว้นไปสกอยสกาวไปทำผิดกฎหมายพ่อแม่ก็ตามไปประกันในคุกนี่พ่อแม่ก็ ห้ามปราม ลูกก็ต้องไม่ทำชั่ว ดูแลฝึกอบรมให้ตั้งอยู่ในความดีนะ นี่พ่อแม่ให้เรา ให้การศึกษา นะพ่อแม่เขาต้องให้การศึกษากับเราให้ไปเรียนหนังสือนะให้ไป มีศิลปะวิทยาเพื่อ พ่อแม่เนี่ยจะยากจนยังไงก็แล้วแต่กับเนี่ยบอก อาจารย์เนี่ยได้กับตัวเพราะว่าเราเอง ค่อนข้างยากจนแต่พ่อแม่ทำยังไงก็แล้วแต่อยากให้ลูกมีการศึกษาส่งลูกเรียนเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนี่คือพ่อแม่ก็ อนุเคราะห์เรา ไม่ให้ทำความชั่ว ให้ อยู่ในความดีให้การศึกษาศิลปะวิทยาใช่ไหมพ่อแม่อย่างน้อยนะเดี๋ยวนี้พ่อแม่ก็ส่งเสริมให้ลูกจบม.6 หรือปวช ปวสทำมหาวิทยาลัยได้ก็ดีเห็นไหมลูกคนเก็บขยะพ่อแม่เก็บขยะแต่ลูกจบปริญญาตรีโทเอกก็เยอะแยะไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะนี่คือพ่อแม่นะเมื่อพ่อแม่ให้เราเราก็ต้องทำให้ดี ต่อมายังเป็นธุระ เวลามีคู่ครองพ่อแม่ก็ไปขออีหนูให้ขอสาวให้ขออะไรต่างๆเนี่ยให้ เพราะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ทำแบบ จนหยดสุดท้ายอ่ะ แม้กระทั่งสุดท้ายเลยเนี่ยพ่อแม่ก็ยังมอบทรัพย์สมบัติให้เมื่อถึงโอกาส นี่ตรงนี้ต้องเข้าใจนะไม่ได้ให้ตั้งแต่แรกบางคนไม่ให้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวก็ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชนตายก่อนที่จะได้แต่งงาน สุดท้ายเลยพ่อแม่ยังมอบทรัพย์สมบัติให้เมื่อถึงโอกาสคือหลังจากแต่งงานแล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็จะมีก้อนหนึ่งใช่ไหมทั้งพ่อตาแม่ยายหรือว่าพ่อตัวเนี่ยก็มอบให้เพื่อไปตั้งต้น สร้างชีวิตใหม่ แต่หรือยังนอกจากเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีแล้วเนี่ยยังไม่ให้ไปทำความชั่วฝึกอบรมให้มีมารยาทให้มีความซื่อสัตย์ให้มีความกตัญญูคือพ่อแม่เนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับลูก กันเทียพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
เพราะเวลาเราเห็นพ่อแม่ทำอะไรเราก็จะติดสังเกตได้ว่าเด็กที่นอกลู่นอกทางอ่ะ พ่อแม่เขาไม่ใช่ว่าเอาไม่อยู่นะคือไม่ทำไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเด็กมันก็จะไปตามแนวคิดของมันไปเรื่อยไปเรื่อยบางคนพ่อแม่ไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่ลูกไม่ดีก็มี นั่นก็คือไอ้ลูกนี้อาจจะมาทวงภพภูมิเก่าของพ่อแม่ก็ได้ใช่ไหม นี่การเยี่ยพรเห็นไหมแค่ทิศเดียว การเยี่ยพรสังเกตไหมว่าทิศเดียวเนี่ยมีประโยชน์เยอะไหม
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยเห็นไหมพ่อแม่ลูกใช่ไหมทำยังไงถ้าทำได้แค่ทิศเดียวนี้ก็อาจารย์ว่า กินไปเยอะแล้วนะพ่อแม่ กับลูกเนี่ย ต่อมาทิศที่สองทิศเบื้องขวา ใครครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นี่ก็สำคัญไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญมากเลยนะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นศิษย์เนี่ย ทำไงกัญญาพรไปเรียนแรกๆเนี่ยหรือหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ครูเข้าห้องแล้วทำไงต้องลุกขึ้นต้อนรับแสดงความเคารพ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กัญญาพรสังเกตมาว่าตอนเล็กๆเราก็ไม่รู้หรอก ทำไมต้องมีหัวหน้าบอกว่านักเรียนเคารพสวัสดีครับอะไรเงี้ยเนี่ยลุกขึ้นต้อนรับเป็นมารยาทแล้วก็เป็นสังคมที่อาจารย์ว่าถูกต้องแสดงความเคารพเพราะอะไรเพราะท่านจะมาถ่ายทอด วิทยายุทธให้เราให้ความรู้เรา แสดงว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณจริงไหมครูบาอาจารย์เนี่ย เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นศิษย์ก็ต้องลุกขึ้นต้อนรับ ประการที่สอง เข้าไปหาเพื่อบำรุงรับใช้ปรึกษาซักถามรับคำแนะนำ เข้าไปหาเช่นครูต้องการจะซื้ออะไรครับ ครูต้องการจะซื้อโอเลี้ยงจะซื้อก๋วยเตี๋ยวจะซื้ออะไรไปเข้าไปรับใช้สังเกตไหมจะมีนักเรียนคอยไปดูแลช่วยเหลือครูบาอาจารย์นี่ก็คือเป็นการตอบแทนกัน มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าผูกพันกันระหว่างลูกศิษย์กับครู ต่อมาก็ประการที่สามในฐานะที่เป็นศิษย์ ต้องตั้งใจเรียนคือฟังด้วยดี ฟังเป็นรู้จักฟังให้เกิดปัญญา ก็ทำหน้าที่สุตะมยปัญญาจินตะมยปัญญาก็คือหัวใจนักปราชญ์นั่นแหละแต่แรกคือสุตะ สุจิปุริเคยได้ยินไหมล่ะ
เคยได้ยินค่ะ
สุตะแปลว่าฟังด้วยดีฟังเป็น นะไม่เล่นตั้งใจฟังไม่ไปสวนครูไม่ไปสัพพยอกกับครูฟังด้วยดี รู้จักฟังเพราะมันรู้จักฟังมันก็เรียนรู้เรื่อง มันไม่รู้จักฟังมันก็เรียนไม่รู้เรื่องก็จบกันนะ เมื่อฟังดีมันก็จะเกิดปัญญาเพราะปัญญาเกิดจากสุตะมยปัญญาเห็นไหม แล้วก็สุตะแล้วก็จินตะคือความคิด ปุก็คือปุจฉาก็ ถกเถียงกันแล้วก็สุจิปุริลิขิตคือถึงจะไปจด ประการที่สี่นี่ปรนนิบัติช่วยบริการครูนี่ ครูต้องการให้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่ครูต้องการให้นักเรียนช่วยเราจะทำบอร์ดใหม่เราจะทำงานของโรงเรียนเราจะมีงานใหญ่ของโรงเรียนเราช่วยกันนี่ก็ปฏิบัติช่วยบริการให้กับครูในฐานะที่สี่สุดท้ายเลยเนี่ย เรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ เอาจริงเอาจังถือเป็นกิจสำคัญที่สุด คือเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพหมายความว่า ไม่ไปลองดีกับครูไม่ไป ทำให้ครูเขาไม่สบายใจคือนักเรียนประเภทพวกเปียวฟ้าวพวกแสบมี หรือกระโดดเรียนหรือว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย หรือว่าชอบถามครูแปลกๆหรือลองดียิ่งถ้าครูใหม่ๆเนี่ยนักเรียนก็ชอบลองดี มาเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ ถ้ามันเรียนไม่เคารพมันก็จะไม่ได้พบกับศาสตร์ของความจริงความรู้ที่แท้จริง เพราะว่าไม่นับถือไม่เคารพครูเพราะฉะนั้นเห็นไหมโขนละครลิเกหรืออะไรเนี่ยกันทิยาพรไหมก่อนที่เขาจะเล่นเขาทำไงรู้ไหมเขาต้องไหว้ครูก่อน
มีการไหว้ครูค่ะ
ต้องไหว้ครูเราจะเข้าเรียนเนี่ยไม่ว่าจะทหารหรือว่านักเรียนทั่วไปนิสิตนักศึกษาก็ต้องมีก่อนเปิดเรียนก็จะมีการไหว้ครูเอาพานเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครูเป็นพิธีนะพอไหว้ครูเนี่ยมันจะมีอะไรรู้ไหม
ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยการที่พร ใช้แบบนี้ป่ะ ในพานจะมีข้าวตอกดอกมะเขือ ยาแพรกหรือเดี๋ยวนี้ใช้ดอกกุหลาบดอกเข็มไปแล้วใช่ไหม
ตอนรุ่นหนูเป็นดอกเข็มค่ะ
เมื่อก่อนไม่ใช่ดอกเข็มแล้วเขาอาจจะแปลความหมายว่าหัวแหลมฉลาดใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนสมัยอาจารย์เนี่ยยาแพรกข้าวตอกดอกมะเขือแค่เนี้ย ยาแพรกคืออะไรยาแพรกเนี่ยมันไม่คัน สองมันก็ขยายผลง่ายใช่ไหมยาแพรกใช่ไหมอย่าไปคันอย่าไปก้าวร้าวกับครูขยายผลคือได้รับความรู้มาก็ไปขยายผล ข้าวตอกก็คือต้องโดนครูเคี่ยวเยอะๆเคยเห็นไหมข้าวโพดไหม
ค่ะ
เวลาใส่ไปในเตาร้อนๆมันแตกไหมเคยกินไหมข้าวโพดคั่ว
เคยค่ะก็แตกโป๊ะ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 
มันจะแตกพัวแน่ๆครูก็ต้องเคี่ยนบางทีก็ต้องตีบางทีก็ต้องให้เก็บขยะมั่งเข้าเวรอะไรต่างๆเนี่ยคือคั่วจนหัวพองขาวเชียว
ค่ะ ค่ะ
ดอกมะเขือคืออะไรดอกมะเขือไม่ใช่ดอกเข็มนะสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ดอกเข็มเด็กเลยชักจะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนก้าวร้าวคือมีความรู้ก็จริงเนี่ยแต่ไม่มีมารยาทก็เยอะไง เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกมะเขือเนี่ยที่คนโบราณให้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ดอกมะเขือเป็นดอกไม้ชนิดเดียวที่เกิดมาแล้วเนี่ยมันโน้มลงดินนั่นคือให้อ่อนน้อมถ่อมตนเห็นหรือยัง
อืมค่ะ
จบแล้วเรียนเก่งเรียนที่หนึ่งเรียนเป็นด็อกเตอร์ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
ถึงจะเรียกว่าเรียนศิลปะวิทยาโดยเคารพเอาจริงเอาจัง เป็นกิจสำคัญเพราะว่ากิจนี้ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโต เป็นนายธนาคารเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นผู้พิพากษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องเรียนศิลปะวิทยาโดยเคารพเอาจริงเอาจังเมื่อเรามีความรู้เราก็สามารถไปประกอบสัมมาอาชีวะของเราได้เห็นไหมในฐานะของศิษย์ทีนี้ในฐานะของครูล่ะ ครูก็แนะนำ การฝึกอบรมให้เป็นคนดีเห็นหรือยังแนะนำฝึกอบรมให้เป็นคนดี คือนอกจากจะมีความรู้แล้วเนี่ยมันต้องคู่คุณธรรม ถ้ามีความรู้เนี่ยกันนิยปอดความรู้เนี่ยมันไม่ยาก แต่ยากจน สันดานหรืออะไรเนี่ยถ้ามันไม่ดีเนี่ยไอ้ความรู้ที่มีมันจะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติแต่ถ้าเกิดคนมีความรู้และเป็นคนดีด้วย มีพฤติกรรมดีเนี่ยมันจะส่งเสริมให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองเลยไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ คนจะมีวินัยจะเป็นคนดีและก็มีความรู้ นะเพราะฉะนั้นความรู้มันจึงคู่กับคุณธรรม ประการที่สองเนี่ย ครูสอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง ตรงนี้สำคัญนะ เข้าใจและต้องแจ่มแจ้งเหมือนที่พระเจ้าท่านเทศสมัยพระองค์ท่านยังมีพระชนชีพเนี่ยท่านก็จะสอนอุปมาอุปไมยยกแล้วยกอีกจนได้บรรลุโสดาบันมั่งสกิทาคามีอนาคามีหรือแม้ก็บรรลุพระอรหันต์เลยก็มี อย่างยะสะกุลบุตรเนี่ยใช่ไหมสอนพวกเดียวอนุปุพพิกถาเสร็จตบท้ายด้วยอริยสัจสี่บรรลุเลยคือต้องสอนให้เข้าใจและแจ่มแจ้งสำคัญมากนะหัวใจของครูเลยเนี่ยจะต้องสอนให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็จบการอ่านหนังสือให้ฟังใช้แผ่นใสให้นักเรียนดูหรือให้นักเรียนไปดูกันเองหรืออะไรต่าง ต้องทำความเข้าใจ นักเรียนอาจจะรู้ได้ระดับหนึ่งแต่ครูต้องรู้มากกว่านักเรียนก็ต้องขยายผลขยายความ ให้เขาเกิดความเข้าใจ ประการที่สามสอนศิลปวิทยาให้สิ้นเชิงคือไม่เก็บไว้ในมือ ไม่ได้เก็บเอาไว้เป็นตัวแก้ เก็บเอาไว้ไม่ได้ สอนอะไรก็หมดบอกให้หมดเปลือก เพราะยังไงลูกศิษย์ถ้ามันดีกว่าครูบ้านเมืองมันก็เจริญแต่ถ้ามันแย่กว่าครูก็แย่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสอนศิลปะวิทยาเนี่ยก็สอนให้เขาหมด อย่าไปเก็บไว้เพราะบางทีสมัยก่อน วิทยายุทธเนี่ยก็เก็บตัวแก้ไว้กลัวไอ้ลูกศิษย์นี่มันจะมาชิงดีชิงเด่นกับเจ้าสำนัก แต่สำหรับเราศิลปะวิทยาที่เรียนเนี่ยปล่อยไปเลยให้มันดีมันดีมันจะได้ไปช่วยเหลือประเทศชาติ เป็นคนดีของสังคม ประการที่สี่ส่งเสริมยกย่องความดีงามความสามารถให้ปรากฏ ส่งเสริมยกย่องให้แม้มีการประกวดเอาเรียนดีได้โล่ ได้เกียรติยศได้อะไรต่างๆทำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนเนี่ยนี่ก็ยกย่องเขาเขาเป็นคนดีเขาเรียนดีด้วย
ค่ะ
สุดท้ายเลยนี่ สร้างเครื่องคุ้มภัย ในสารทิศคือสอนฝึกศิษย์ ให้ใช้วิชาเลี้ยงชีพได้จริงรู้จักดำรงตนเห็นไหมนอกจากให้วิชาความรู้แล้วยังให้วิชาชีวิตด้วย ครูเนี่ยต้องสอนทั้งวิชาชีวิตนะ
ค่ะ
กันที่ยาปอนไม่ใช่ให้ความรู้อย่างเดียวสอนเชื่อมเป็นเดินไฟฟ้าเป็นปลูกผักเป็นปลูกอะไรต่ออะไรเป็นทำอาชีพเป็นนักนู่นนักนี่จะต้องสอนจิตวิทยาหรือว่าวิธีการอยู่ในสังคมให้เขาอยู่ในสังคมอย่างมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขได้ด้วยนะกันทิยาพร
ค่ะ
เนี่ยวันนี้เอาแค่2ทิศเท่านั้นเองเห็นไหมกันทิยาพรอาจารย์ยังบอกว่า แค่2ทิศนี่ก็กินไปได้เยอะแล้วนะ นำไปปฏิบัติได้ใช่ไหม
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ